ปลาทองนะครับทุกสายพันธุ์นะครับก็ไข่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเป็นพวกพันธุ์ยักษ์ พันธุ์จัมโบ้หน่อยก็อาจจะได้ลูกประมาณสัก ห้าพัน นะครับแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยประมาณสัก พันสองพันก็น่าจะโอเคแล้วนะครับโดยปกตินะครับเพราะว่าปลาทองเป็นปลาที่ตัวเล็กนะครับจะได้ลูกอยู่ราวๆ สองพัน ถึง ห้าพัน นะครับ ไข่หมดท้องแล้วนะครับ น้ำยาผสมเทียมนี้ก็จะทำให้น้ำเชื้อเนี่ยวิ่งไปยังไข่ได้ดีขึ้นนะครับ